มีเทคนิควิธีการไงเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อ
กูไปร้านอาหารกูต้องสั่งขวดเข้า
เอาเวลาเวลา
ไว้เลี้ยงหลานเลี้ยง
มานะ
ขวดนี้จะเก็บไหม
เด็กๆ
เก็บไม่ไม่ไม่ใช่เขียบุรี
เอาไว้ ไม่เอาไว้
เป็นความรู้
เอาไว้ทิ้งก้นบุหรี่บ้านเขาไม่สกปรก
เอาเสียเคลียร์บุหรี่นี่ อ่า
ลุกด้วย เออลุก
ต้องลุกด้วยเอาไปดูครับ
ท่านยงยศอ่า
โอเคครับอาจารย์ ก็
เพื่อนคนนี้นะ เป็นคนที่บริการสังคมจริงๆยอมรับเลย
เออใช่เขาพูดก่อน
อ่า
ทุก
สิ
สาธุ
อย่าง
พูดแทนกูหมดแล้ว
มันรู้หมดเลยฮะ
เอ้า
มึงใกล้เขา
จากเด็กรามาเขามาออกอย่างนี้ได้
มึงใกล้เขาพูดก่อนสิ
อ่าเดี๋ยวดิ
ก็ ดีใจนะตั้งใจ
ให้เพื่อนเขาพูด
ตั้งตั้งใจมามากตอนตอนที่มาเรียนปพเนี่ยก็ ก็คิดว่าตัวเองเป็นเด็กบ้านนอกเนาะเพราะว่าอยู่บางน้ำรัดอยู่กุฎพิบาลบางน้ำรัดก็ บ้านนอกมากเลยอ่ะเนาะเรามีความรู้สึกว่าเราบ้านนอกกว่ากว่าทางนี้อีกเนาะ
อ๋อมันก็บ้านนอกจริงอะ เกินจากคอกเดือต้องแปดกิโลอะ
มันไม่ใช่บ้านนอก เออแต่ว่าพอมาอยู่แล้วก็ก็ดีใจที่มาเจอเพื่อนๆนะเพราะว่าก็ เหมือนเหมือนกับถูกยอมรับอ่ะโดยเฉพาะยูเนี่ยจะเป็นคนที่ accept ยอมรับเรามากเลยเนาะยอมเราเป็นเพื่อนแล้วหลายคนก็ยอมแต่ว่า พอๆกันแหละไกสอนไอ้ช้างเนี่ยก็ไม่ค่อยจะยอมรับเรามันไม่คุยกันแทบจะคุยกันน้อยมากเลยกับช้างเนี่ย
เนี่ย งงเลยครับ
คนละสายคนละสาย
เออ ก็ คุยกัน
รู้ไม่รู้จักครับ
เออ
นี่งงเลย
ใช่
สายอย่างนี้เขาอยู่อีกสายหนึ่งเราอีกสายหนึ่ง
ช้างเนี่ยไม่เคยคุยเลยไม่รู้จักเราก็ไม่กล้าเรียกช้างก็จะเรียกสอนเนาะเออก็ก็
สอนถึงที่สุด
แต่ว่าแต่ก็ว่าผูกพันเนาะเพราะว่าพอพูดถึงปอปอเนี่ยเราก็คุณปอปอเราก็ พูดตลอดว่าเป็นเด็กบ้านนอกแต่ว่า ด้วยความด้วยความที่เราไปผมไปจากปอปอเนี่ยผมอาจจะจะพัดจะผูเป็นคนที่โชคดี อาจจะเป็นคนโชคดีเป็นคนที่อะไรเงี้ยแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ทำงานกับเจ้านาย ได้ถวายงานกรมสมเด็จพระเทพถวายงานเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า คือ
สุดยอด
จากที่ไม่ได้เป็นครูเลยนะตอนนี้ถ้าถ้าใครตาม Facebook ผมก็จะเห็นว่าครูโยง เนาะก็จะมีคำว่าครูโยงไลน์ก็จะมีว่าคุณโยงหรือคุณยง ครูโยงเนี่ยมาจากว่าคุณยง คนที่รับสั่งพระองค์แรกเรียกผมเรียกคุณยงก็คือกรมสมเด็จพระเทพรับสั่งผมเรียกคุณโยง
พูดเรื่องเก่าหรือฟื้นก่อนหน่อย
เอ่อ
ตั้งแต่คุณไปทำโรงงานรามาโรงพยาบาลรามา
เอ่อพอพอพระองค์ที่พระองค์ต่อมา
จะมาทำเป็นบริการสังคมเนี่ย
เปิด
ที่เป็นมงคลมากที่สุดก็คือรัชกาลที่เก้าที่รับสั่งเรียกผมว่าคุณโยง
เปิดเข้าก่อนเปิด
อืม
ก็ ด้วยด้วยเหตุนี้แหละแล้วก็ เนื่องจากตัวเองไปเรียนได้